สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียามเช้าครับผมมื้อนี้อากาศเย็นๆส่งคือฝนสิตกคิดฮอดบรรยากาศยามหน้าหนาวแต่ว่าบ่แม่นหน้าหนาวเด้อครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันหน้าร้อนครับผมใกล้สิสงกรานต์แล้วนะครับผมใกล้สิฮอดเมษาแล้วนะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมมื้อนี้บ่าวเอ๋จะพาพี่น้องมาปิ้งขนมใบหูช้างเนาะครับเนาะหรือว่าข้าวเกรียบว่าวนะครับแต่ว่าบ้านผมเอิ้นว่าอันขนมใบหูช้างเนาะก็เอิ้นมาตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยพุ่นล่ะครับบรรยากาศคือฝนสิตกก็เลยเป็นสีหนาวๆครับพอดี หน้าเพิ่นมาตั้งแต่อันงานกาชาดร้อยเอ็ดครับเพิ่นก็เลยซื้อของมาฝากนะครับผมเป็นข้าวเกรียบว่าวนะครับเนาะแต่บางหม่องบางบ่อนเพิ่นสิเอิ้นว่าข้าวเขิบนะข้าวโป่งข้าวโพงก็แล้วแต่แล้วแต่พื้นถิ่นของแต่ละหม่องก็สิเอิ้นบ่คือกันครับพี่น้องครับผมพลิกไปเรื่อยๆอันนี้เฮาปิ้งแช่ไว้ดนๆบ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับถ้าปิ้งไว้ดนๆนี่ไหม้เร็วครับพี่น้องเพราะว่าเป็นแผ่นที่ว่าอ่าสุกเร็วเนาะทำมาจากข้าวนะครับผมข้าวเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดแต่ว่าฮู้แต่ว่าปิ้งกินแล้วแซ่บครับพี่น้องครับ ปิ้นมาปิ้นไปปิ้นไปปิ้นมาจังซี่แหละครับพี่น้องปกติเพิ่นก็สิมีไม้ไม้ปิ้งของเพิ่นเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดขายนะแม่ค้าแม่ขายอันนี้เฮาเฮ็ดกินเองกะหีบกะค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตแหน่จักหน่อยเนาะเหล็กปิ้งเหล็กย่างก็ได้นะครับพี่น้องเสร็จแล้วออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้เหมือนกับทอดไข่ครับพี่น้องคล้ายๆทอดไข่แต่ว่าเป็นแผ่นแห้งๆครับผมอ่ะเฮาไปกินกันเลยครับไปชิมกันเลยนี่พี่น้อง ขนมข้าวเขือบข้าวเกรียบ <laughs> ขนมใบหูช้างนี่เห็นบ่นี่บ่ได้กินโดนแล้วนะคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยร้านค้าสมัยแต่กี้เนาะเขาก็ปิ้งขนมอันนี้ล่ะก็ไปนั่งรอคิวถ่าเอาเด้เขาก็นั่งย่างไฟอยู่อันหน้าร้านเขาล่ะนี่ย้อนรอยจักหน่อยครับพี่น้องครับมากินขนมข้าวเขิบแล้วกันผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาบอกในเด้อนี่แซ่บครับพี่น้องอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ